สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับก็มีรายงานจากสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับ ที่มาเปิดเผยถึงสาเหตุที่แท้จริงที่น้องผิงชยาดาเสียชีวิตนะครับ ก่อนอื่นที่จะพูดถึงเรื่องนี้ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของน้องผิงด้วยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานารวมถึงโพสต์ที่ น้องผิงเจ้าตัวเองเนี่ยได้พิมพ์นะใน Facebook ในสื่อต่างๆนะครับว่าได้มีการไปนวดมาแล้วก็ทำให้เกิด อาการอ่อนแรงคล้ายๆจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็น้องผิงก็เสียชีวิตไป ในวันแรกนี่ก็ฝุ่นตลบเลยนะว่าโอ้โหสาเหตุเนี่ยมันเป็นเพราะว่าการที่เราไปนวดมา จนทำให้เป็นถึงขั้นนี้ได้เชียวหรือนะครับผมเองก็ออกคลิปไปคลิปหนึ่งว่าการนวดที่คอนะหรือว่าการไปดัดที่คอเนี่ยมีความอันตรายเหตุผลเพราะว่าเส้นเลือดที่คอเนี่ยมันขึ้นไปเลี้ยงที่สมอง นะครับและตัวกระดูกคอเองเนี่ยเป็นส่วนที่เอาไว้ใช้ในการป้องกัน protect ไขสันหลังนะซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายเรานะครับ ก็ แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมลองมาคิดๆดูนะครับ ก็ว่าเอ๊ะ แต่พอไปอ่านประวัติให้ละเอียดขึ้นเนี่ยปรากฏว่า โอ้อาการเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนจากการที่เราไปอุบัติเหตุ อุบัติเหตุคือหมายความว่าไปดัดคอไปนวดคอจนทำให้เกิดอาการอย่างนั้นได้ด้วยสองลักษณะ อันที่หนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดจากอุบัติเหตุหรือไปดัดไปนวดคอมาจริงๆแล้วเกิดกระดูกคอเนี่ยมันเคลื่อนแล้วมันกระแทกเข้าไปกับไขสันหลังในตอนนั้นเนี่ย อาการเนี่ย มันน่าจะเป็นทันที ถูกไหมครับมันน่าจะเป็นทันทีคือมันไม่แน่น่าว่าเออเป็นแล้วไปซ้ำนวดซ้ำแล้วเป็นอีกแล้วเป็นมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้นึกเอ๊ะแปลกงานจนเมื่อคืนนี้ก็ออกคลิปมาคลิปหนึ่งที่บอกว่าเออหมอนวดอาจจะเป็นแพะไปได้นะ อีกอันหนึ่งครับ กระดูกฟิล์มฟิล์มกระดูกที่เราแพร่หลายกันทั่วไปอยู่ในโซเชียลมีเดียที่เป็นกระดูกคอของน้องผิงในการถ่ายท่า ฟิล์มนั้นเขาเรียกว่าท่า lateral C spine นะครับ เห็นกระดูก ซี สี่ ซี ห้า ซึ่งมีการเคลื่อนนิดหน่อยนะแต่ต้องบอกอย่างนั้นนะว่าการเคลื่อนแบบนั้นเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่พบได้ นะครับมันเป็นกระดูกคอเสื่อมอย่างหนึ่ง นะซึ่งพบได้นะครับคนที่ไม่มีอาการอะไรเลยก็สามารถที่จะพบอาการเคลื่อนของกระดูกลักษณะนี้ได้คือมันเคลื่อนเนี่ยมันเคลื่อนไม่เยอะ และการเคลื่อนของกระดูกเนี่ยที่สำคัญคือต้องไปดูว่ามันไปกระแทกเข้ากับไขสันหลังหรือเปล่าซึ่งในฟิล์ม lateral C spine แบบเนี้ย ดูได้ไม่ไม่เห็นไขสันหลัง ถ้าเราจะมองไขสันหลังให้เห็นเนี่ยเราต้องไปดูฟิล์มที่เขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เอ็ม อาร์ ไอ นี้จะเห็นเลยว่าชัดเลยว่าเป็นไม่เป็นนะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้ได้รับการแถลงข่าวจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ก็บอกว่าเออน้องผิงเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยเป็นจากการติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็มาดูประวัติไล่ไทม์ไลน์ไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปรากฏว่าก็มีอาการปวดอย่างนี้แหละปวดคอบ่าไหล่ แล้วก็ไปโรงพยาบาลด้วยนะ มีการเจาะน้ำไขสันหลังเอออันเนี้ยนะครับถ้ามีการเจาะน้ำไขสันหลังเนี่ยแปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าคุณหมอเนี่ยเขาตรวจเจอสภาวะบางอย่างซึ่งสงสัยว่าอาจจะเกิดการอักเสบของ สมองไขสันหลังหรือน้ำไขสันหลังอักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบ นะครับพวกนี้จะมีการเจาะน้ำไขสันหลังออกมาเพื่อมาตรวจนะครับ คนไข้จะรู้สึกยังไงถ้าถึงจะโดนเจาะน้ำไขสันหลังส่วนใหญ่เป็นไข้ปวดคอ ปวดหัวรุนแรงนะครับ ขยับคอไม่ได้พวกนี้จะมีการคอเกร็งคอแข็งเนี่ยเขาเรียก stiffness of neck นะครับคุณหมอจะไปจับคอจับหัวยกเนี่ยจะจะมีการเกร็งต้านนะ คือมีคอแข็งพวกนี้คุณหมออาจจะทำฟิล์มเอ็กซเรย์ดูสักทีหนึ่งถ้าไม่มีข้อห้ามอะไรเขาก็จะเจาะเอาน้ำไขสันหลังออกมาตรวจดู นะครับแล้วปรากฏว่าการเจาะน้ำไขสันหลังในครั้งนั้นเนี่ยพบว่ามีการอักเสบครับ มีการอักเสบ อ่าเขาก็เลยมีการให้ยานะให้ยาไปตามลำดับการอักเสบในที่นี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับการอักเสบเนี่ยอาจจะหมายถึงการอักเสบแบบติดเชื้อก็ได้นะซึ่งเชื้อเนี่ยก็จะมีทั้งไวรัสทั้งแบคทีเรีย หรือการอักเสบในแบบที่มันไม่ได้ติดเชื้อคือเป็นการอักเสบจากภูมิคุ้มกันตัวเองเป็นต้นนะพวกนี้ก็เป็นการอักเสบของไขสันหลังได้นะครับหรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือแม้แต่ไข้สมองอักเสบได้นะครับ นะแต่พอมาประกอบกับภาวะที่บอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดอันนี้บอกได้ชัดแล้วว่าเป็นการอักเสบจากการน่าจะเป็นการติดเชื้อนะครับติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียหรือเชื้อราอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอฟังมาถึงจุดจุดนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังจะบอกเพื่อนๆก็คือว่า สาเหตุที่น้องผิงนะครับเสียชีวิตเนี่ย มีโอกาสนะสูงและที่จะไม่ได้เกิดจากการนวด นะจากน่าจะเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บของของน้องเขาเองนะครับ อ่าก็คงต้องรอการพิสูจน์จากคุณหมอเจ้าของไข้ที่จะมาเปิดเผยหรือเปล่านะครับแต่ไม่รู้ทั้งญาติหรือครอบครัวต้องการให้เปิดเผยแค่ไหนเพราะว่าอันนี้ส่วนหนึ่งเป็นความลับของคนไข้นะถ้าได้รับการอนุญาตก็อาจจะเปิดเผยออกมาได้นะครับ นะ โอกาสน้อยแล้วล่ะที่จะเป็นจากอุบัติเหตุทีนี้ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เออต้องย้อนนิดนึงต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้บอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนนะแต่ว่าโอกาสที่จะเกิดจากการนวดเนี่ยคงเป็นสาเหตุได้น้อยเพราะว่านวดเองมันไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดไปได้นะครับ ทีนี้จากอุทาหรณ์ในเรื่องนี้นะก็เป็นประเด็นประเด็นอันที่หนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่า คนที่ได้รับผลกระทบไปแล้วคือหมอนวด หมอนวดตามที่ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าท่านได้รับผลกระทบแน่นอนอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับ หมอนวดด้วยนะที่เขาเรียนมาอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะ การนวดโดยปกติเป็นการผ่อนคลายนะครับและไม่ค่อยจะเกิดอันตรายถ้านวดโดยหลักการที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบมากๆเลยเขาอาจจะตกงานหรือไร้งานทำได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งของไทยนะครับ ซึ่งถ้าเราตีข่าวเรื่องนี้ออกไปแล้วทำให้คน misunderstand เข้าใจไปผิดอะว่าเออการนวดอันตรายขนาดนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ชิ้นนี้ของเราหรือการแพทย์แผนไทยของเราเนี่ย ถูกยับยั้งถูก ไม่ให้ ไม่ให้ทำให้เติบโตต่อไปในอนาคตได้ในตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับแพทย์แผนไทยด้วยนะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องใจเย็นๆอย่าด่วนสรุปอย่าเพิ่งด่วนโทษคนว่าเฮ้ยสาเหตุนี้เป็นเพราะคนคนนั้นเป็นเพราะคนคนนี้นะครับบางทีเนี่ย ผู้รับเคราะห์เนี่ยก็อาจจะ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่กลายเป็นแพะไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆครับโดยสรุปก็คือว่า ตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงที่น้องผิงเนี่ยจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อ นะที่เขาเรียกว่าไขสันหลังอักเสบหรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือไข้สมองอักเสบมาเพราะว่าตามประวัติมีการเจาะหลังแล้วก็เป็นเป็น ซึมลงและเสียชีวิตในภายหลังนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงทีเดียวที่ จะไม่ใช่เกิดจากการนวดนะครับ อีกอย่างหนึ่งไอ้กระดูกคอนั้นน่ะขอเสริมตอนท้ายนิดเดียวกระดูกคอ ซี สี่ ซี ห้า นั้นน่ะ มันจะไม่กดการหายใจและก็ไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบประสาทในในลักษณะของความรู้สึกตัวได้นะครับ ถ้าจะชาก็ชาอ่อนแรงประมาณ ซี สี่ ซี ห้า มันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณประมาณประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับหรือไปถึงนิ้วอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะมีการชาอ่อนแรงในส่วนนั้นได้หรือถ้าเป็นไขสันหลังอักเสบก็อาจจะเกิดอาการอ่อนแรงของขาได้นะแต่จะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับความรู้สึกตัวหรือช็อกหมดสติแล้วไม่รู้สึกตัวเนี่ยไม่ค่อยจะเจอ ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ใน ซี สี่ ซี ห้า นั่นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆแชร์ด้วยเพื่ออนุรักษ์ การแพทย์แผนไทยของเราเอาไว้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะทุกฝ่ายเลยก็คือทั้งตัวคนไข้เองญาติคนไข้เองแล้วก็คุณหมอที่นวดร้านที่นวดนะครับ นะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็ ฝากแชร์ฝากกระจายข่าวต่อไปด้วยนะครับก็จะเป็นการช่วยกันเอาสิ่งที่ถูกต้องเข้าสู่สังคมนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ